ห่างกับพี่เก่งเยอะไหมคะ
อืม นิดเดียว
<laughs> นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
รอบหนึ่งอ่ะรอบเป้านี่เป้าเข้าหาเยอะไหมต้องมีอยู่แล้วล่ะ
ช่วงช่วงนี้ก็ของขาดอยู่นะว่าไป ชุดว่ายน้ำนี่ถือว่าเป็นเซ็กซี่แต่เดี๋ยวนี้ก็ปกติแล้วเนาะ
อ่าอ่า
เออแล้วพี่เก่งชอบดูไหมคะ
ปกติครับ
อ๋อปกติ
ใช่ครับดูแบบปกติ
อ๋อดูแบบปกติ
ดูบ้างเดี๋ยวจะเบื่อสถานที่ที่
ค่ะ
ตื่นเต้นที่สุดสำหรับมีเซ็กส์สำหรับเรา
อื ม เอ้ย คนทั่วไปก็น่าจะเคยนะ
อืม บี เอ็ม ซีรีส์ห้าคันนี้ จี สามสิบ นั่นก็ขับดีนี่หว่า โคตรนุ่มเลย กว้างมาก หรูหราจริงเว้ย เฮ้ย ใครวะ โอ้โหยืนอยู่คนเดียวด้วย โอ้โหแจ่มว่ะ วนไปถามดีกว่าเว้ย มันยืนทำอะไรคนเดียววะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ครับยืนทำอะไรอยู่เอ่ย
พอดีกำลังจะกลับบ้านนะคะ แต่ว่ายังไม่มีรถเลย
เอาจริงเหรอบ้านอยู่ไหน
อยู่แถวอนุชค่ะพี่
อ่อนนุชเหรอ
ใช่
เออพี่ไปทำธุระแถวนั้นพอดีเลยอ่ะ สนใจไปด้วยกันไหมถ้าไม่รังเกียจ
ติดรถพี่ไปได้เหรอคะ
ได้นะได้เลย
อ๋อโอเคขอบคุณมากค่ะ
หาเรื่องเยอะกูโคตรไกลเลย
ขอไปด้วยนะคะ
อ่อนนุชช่วงไหนครับ
ช่วงซอยท้ายๆอะค่ะ
ซอยท้ายๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดีนะซอยเป็นท้ายๆ
ทำไมคะ ถ้าซอยอย่างอื่นยังไงคะ
มันก็จะเป็นทีที
อ๋อ
ไม่ใช่ซอยเว้นซอยไง
อ๋อโอเค
ใช่ไหมมันก็จะเป็นซอยเว้นซอย
ค่ะ
อันนี้เรายืนรอรถอยู่เหรอคะ
ค่ะ ใช่พี่รอนานมากไม่มีรถเลยดีนะพี่ขับผ่านมาเออ
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
บุญของพี่แท้ๆแล้วไปไหนมา
เออ ไปทำงานมาค่ะรอรถอยู่
งานเกี่ยวกับอะไรเหรอ
งานที่หนูทำใช่ไหม
อือฮึ
ก็คือเป็นพริตตี้ เอ็ม ซี พิธีกรอะไรแบบนี้ค่ะ
พิตตี้พิตตี้อีกแล้ว
ใช่ เจอรถพี่ปุ๊บหนูแบบขึ้นเลยดีกว่าใช่
เอาขึ้นที่รถใช่ไหมไม่ได้ขึ้นที่พี่
เอ้ยได้ขึ้นพี่ได้ไหมล่ะ
อืมเอ้ยว่าแต่ชื่ออะไรนะ
<laughs> เออชื่อไมค์ค่ะ
น้องไม้น้องไม้น้อง
ใช่อันนี้พี่อะไรนะคะ
ชื่อเก่งครับ
พี่เก่งเนาะ
อายุ
อายุให้ทายก่อนทายผิดตีนะ
แววตาแบบนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะคิดหนัก
ยี่สิบเก้าอ่ะยี่สิบเก้า
เฮ้ยตีได้ไหมเนี่ยเอาใหม่ให้ทายใหม่เยอะไป
เยอะไปเหรอ
เยอะไป
ยี่สิบห้าแล้วกันเอา
อ่ะถูกต้อง
จริงเหรอ
ใช่
ยี่สิบห้าเกิดเดือน
เกิดเดือนมีนา
มีนายี่สิบห้านี่ก็
ค่ะ สามเก้าสามเก้า
สามเก้า
ถูกต้องห่างกับพี่เก่งเยอะไหมคะ
อืม นิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
รอบหนึ่งอ่ะ
นิดเดียวก็จะรอบหนึ่งแล้วนะเออ
อืมใช่ใช่ใช่แล้วแต่งตัวเนี่ยค่อนข้างเซ็กซี่คือเราเราชอบความเซ็กซี่
อืม ชอบชอบแต่งตัวสนุก
อ๋อสนุกกับการแต่งตัวแต่งหน้า
รอเป้ารอเป้า
ล่อเป้า <laughs> ล่อเป้า
รอเป้าเออ ใช่ชอบแต่งหน้าชอบแต่งตัว
อืมล่อเป้านี่เป้าเข้าหาเยอะไหมต้องมีอยู่แล้วล่ะ
ช่วงช่วงนี้ก็ของขาดอยู่นะว่าไป
ไม่น่าขาดอ่ะอย่างนี้ไม่น่าขาดอ่ะไม่น่าขาดนานแบบนี้ไม่น่าขาดนาน
เออ ไม่ไม่น่าขาดนานใช่ไหม
ใช่ปกติงานถ่ายแบบเนี่ยเราชอบถ่ายแบบประมาณไหนอือฮึ
เออแบบว่าแฟชั่นทั่วไปเลยค่ะ
เอาไม่ค่อยถ่ายเซ็กซี่เหรอ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเซ็กซี่แบบว่าคือเซ็กซี่แบบเล็กๆน้อยๆกรุบกริบได้
อืม
เออแต่แบบว่าไม่ไม่ถึงขั้นแบบว่า topless nude อะไรแบบนี้เพราะว่าแบบ
อ๋อไม่นูดไม่นูด
ใช่บางคนเขาก็จะมีแบบไปแนวนั้นเลยอย่างนี้เนาะ
อ๋อ
ค่ะ
คือนูดจ๋าเลยและเซ็กซี่อ่ะอย่างเช่นอ่ะชุดว่ายน้ำเนี่ยเซ็กซี่ไหม
เออใช่ ชุดว่ายน้ำนี่ถือว่าเป็นเซ็กซี่แต่เดี๋ยวนี้ก็ปกติแล้วเนาะ
อ่าอ่า
เออใช่ค่ะ
แต่มันก็จะอยู่ที่ที่ท่าโพส
ใช่ท่าโพสแล้วก็ชุดเราด้วย
ใช่ไหม อืม
แล้วพี่เก่งชอบดูไหมคะ
ปกติครับ
อ๋อปกติ <laughs> อ๋อดูแบบปกติ
ใช่ครับดูแบบปกติ ดูบ้างเดี๋ยวจะเบื่อตาม Facebook เนี่ยเลื่อนมาเลย
เจอหมด
มีแน่
นี่ในเฟซพี่เก่งนี่หนูว่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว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 
อ่า <laughs> ดูแล้วยังไงคะดูแล้วดูดูแล้วก็เลื่อนผ่านหรือดูแล้วเดินไปเข้าห้องเข้าห้องอะไรอย่างงี้บ้างไหม
เรา พี่ตายด้าน
โอ้ยใช่เปล่า
ใช่ตายด้านเลยตายด้านเลยอะถ้าบวชเนี่ยใกล้นิพพานละอ้าวเมื่อกี้คุยกันมาสักพักแล้วลืมถามเรื่องสัดส่วน
เออ ค่ะ อยากรู้
อยากรู้อยากรู้
สัดส่วนสามสิบสี่ยี่สิบห้าสามสิบสี่ค่ะ
หน้าอกสามสิบสี่เอวยี่สิบห้าสะโพกสามสิบสี่
ถูก อืม กำลังดีไหมคะได้ปะได้ปะ
ดีนะ ได้ได้ได้เยอะเลย
ได้นะเอ้ย
สามสิบสี่นี่สามสิบสี่แท้ไหม
สามสิบสี่แท้
แท้ด้วยเหรอ
สามสิบสี่แท้อืม
อืม แท้จริงปะ
อ่าขอสัมผัสได้ไหมจ้าแน่ๆเลย เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมมือแบบมือจะมาแล้วนะ
ไม่ใช่พี่พี่นี่เฉยคันจมูกคันใบจมูกเฉยคันเพราะสามสิบสี่นี่คือคือรอบตัวปะ
อ๋อ อ่ารอบตัวรอบตัวคือข้างล่างสามสิบสอง แต่อกอ่ะสามสิบสี่เออเขาจะวัดแบบวัดข้างล่างวัดข้างบนอย่างนี้
อืม วัดวัดแบบไหนนะ
วัด <laughs> เนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ยพี่เก่ง
อืมแต่ดูแล้ว
เสื้อชั้นในนะคะ
ใช่แต่ดูแล้วน่าจะคับมาก
เขาอกเข้าใจ
ใช่ดูแล้วน่าจะคับมาก งั้นพี่ถามต่อนิดนึงดิขอ ล้วงลับนิดนึง
ว่า
สถานที่ที่
ค่ะ
ตื่นเต้นที่สุดสำหรับมีเซ็กส์สำหรับเรา
อื มไหนแบบว่าแปลกที่สุด
อือฮึ
ไม่รู้แปลกหรือเปล่าแต่ว่าแบบเอ้ยคนทั่วไปก็น่าจะเคยนะ
ที่ไหนอะ
<laughs> เนี่ยที่เนี่ย
จริงเหรอ ในรถเนี่ยนะ
<laughs> ในรถ
อืมบ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อย
อืม
เพราะว่ามันแคบไง
จริงเหรอ
โอ้ในรถมันแคบ
พี่พี่ไม่เคยเลยอ่ะ
ไม่เคยโอ้ย
พี่ยังไม่เคยเลยอยากลองเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องลองวะ
ใช่
ต้องลองแล้วแหละ
คันนี้กว้างนะ
คันนี้กว้างใช่ไหม
ใช่ใช่คันนี้กว้างตื่นเต้นนี่คือตื่นเต้นที่ว่ากลัวคนจะเห็น
ใช่ถูก
หรอกลางวันเหรอ
กลางวัน
จริงดิ
ใช่
กลางวันที่ไหน
เฮ้ย
สนุกกูละ ในรถลานจอดรถ
อยู่ในรถไงกำลังจะกลับบ้าน
ดูหนังอะไรวะดูหนังแล้วลงมา
ดูหนังทั่วไปดูหนังทั่วไป
จริงเหรอ
ใช่
ดูหนังเสร็จแล้วลงมากดกันเนี่ยนะ สุดตีน
เอาคนเรามันแบบ มันมีอารมณ์ได้ตลอดปะ
โอ้โหน้ำเดินมาก
อยู่อยู่อยู่ก็มีอย่างนี้ไงเออมันก็ต้องแบบปล่อยของนิดนึง
น้ำเดิน อ๋อ อันนั้นครั้งแรกป่ะ
อันนั้นครั้งแรกไหมครั้งหนึ่งอ่ะเออครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
อ่ะครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
อยู่ในหนึ่งครั้งที่ผ่านมา
ถูกต้อง
โอ้โหมีหลายครั้งด้วย
<laughs>
อ่ะแล้วในรถเนี่ย
อ่ะ
เริ่มกันยังไง เบาะหน้าหรือเบาะหลัง
เบาะหลังเบาะหน้าไม่ได้จริง
ต้องย้ายไปที่เบาะหลังเหรอเบาะหน้าไม่ได้เพราะว่าอะไรอ่ะ
ถูกต้อง เพราะว่ามันแคบหนูรู้สึกว่าแบบ
ไม่ใช่แต่ว่าถ้ามันมันอยู่ฝั่งนี้มันก็โอเคไม่ใช่เหรอ
โอ๊ยแต่มันอยู่ข้างหน้าไงเข้าใจไหมแบบกระจกข้างหน้าถ้าแบบคนผ่านมาเห็นเงี้ยทำไงอ่ะ
แล้วฟิล์มไม่มืดเหรอ
เออเขาก็แบบดูหนังสดเลยนะมันไม่ได้มืดขนาดนั้นไง
อืมแต่รถอีกคันหนึ่งพี่มืดมาก
อืม อ๋อ
ใช่สนิทเลยใช่พี่พี่
มืดกว่าคันนี้ แล้วกว้างปะคะ
กลัวกลัวกว้างมาก
อ่า
กว้างมากกว้างมากเราหรือแฟนชวน
<laughs> ก็ต่างคนต่างแบบตอนแรกแซวเล่นๆไงแบบบนรถตลาดบนรถตลาด
ใครใครเป็นคนพูดใครเป็นคนเริ่ม
เออ อ่ะหนูหนูเป็นคนเริ่มเอง
ท้าทาย จริงเหรออืม
<laughs> ทีนี้ก็เลยแบบอ้าวชวนไปชวนมาอ้าวต้องลองแล้ว
อืม
เออ
แล้วเมื่อยไหม
เมื่อยนะก็เลยไม่บ่อยไงเพราะมันก็มันก็แบบเหมือนไม่สะดวกอ่ะ
เมื่อย อ๋อ อืมมันก็เมื่อยใช่ไหม
อืมใช่
แล้วเราก็ไม่น่าเมื่อยเราอยู่เฉย
เอามันเบาะมันแบบแคบๆแบบนี้
ๆอืม
คือถ้าอยู่บนเตียงมันยังกว้างไง
ช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการมีอะไรกันควรจะอยู่ในช่วงเวลาไหน
หนูนะว่าจะสักแบบ ยี่สิบไม่เกินครึ่งชั่วโมง
อ๋อ แล้วมันอยู่ในช่วงที่เราเราถึงเส้นชัยไหม
ก็ต้องถึงเผลอๆแบบถึงหลายรอบด้วย
จริงเหรอ ในช่วงครึ่งชั่วโมงนี้เราถึงเส้นชัยได้หลายรอบเลยเหรอ
เออ ก็ประมาณแบบ สอง
น็อกรอบเลยเหรอ
เออสองรอบสามรอบอย่างนี้ก็ได้อยู่นะ
จริงเหรอ ขี้เหงาบ่อยไหม
ขี้เหงาไหมก็นิดนึง
อืม
เออ
แล้วช่วงที่โสดเนี่ย เราได้มีการแบบคลายเครียด
ไม่ค่อยนะเพราะว่ามีคนช่วยไงเออ
มีคนช่วยเสมอด้วย
มีคนช่วยแวะเวียนมาบ่อยๆไม่ค่อยต้องดูแลตัวเองเท่าไหร่
ทำไงถึงจะได้เป็นหนึ่งในแวะเวียนบ้าง เป็นแขกรับเชิญบ้างก็ได้ เอ่อ อุปกรณ์เสริมมีไหม
ของเล่นไม่ค่อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบชุดเชิ้ตมากกว่าเออพยาบาลบ้างตำรวจบ้างพี่เก่งคะหนูนั่งมาสักพักนี่ใกล้จะถึงแล้วนะอันนี้นี่เราพี่เก่งขับรถอะไรมารับหนูเนี่ยรู้สึกว่าแบบกว้างแอร์เย็น
อ๋อ อืม อันนี้เป็นบี เอ็มดับเบิลยู
อืม
ซีรีส์ห้า ห้าสองศูนย์ดีเซล
ซีรีส์ห้า
ตัวนี้เป็นตัว จี สามสิบ Minor Change ละ
ค่ะ
กว้างไหม
กว้างมากข้างหลังก็กว้างข้างหน้าก็กว้าง
ใช่สมรรถนะดีมากนะรถคันนี้เป็นดีเซลด้วยประหยัดน้ำมันด้วย
นั่งสบายมากแบบ ข้างในสวยด้วยนะ
ใช่ ตัวนี้มันจะเป็น สีน้ำตาลเหมือนสีน้ำตาลหลุยอ่ะ
อ๋อใช
ภายในเบาะจะเป็นสปอร์ต
่
พวกประตูเนี่ยจะเหมือนแบบลายหินอ่อน
ใช่นี่ไงลายดูหรูมาก
ใช่ไหมมันจะเหมือนแบบลายหินอ่อนอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แบบดูหรูดูเรียบหรูดีแล้วก็
อ๋อ
เบาะนั่งสบายไหม
สบายค่ะ
ใช่ทำอย่างอื่นสบายกว่านั่งอีก
จริงหรือเปล่าต้องลองต้องลอง
จริง อะไรอะไรที่สบายกว่านั่งอ่ะ
นอน
ถูกต้อง อันนี้ใกล้ถึงบ้านแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวข้างหน้าซอยข้างหน้าก็ถึงแล้วค่ะเดี๋ยวพี่เก่งจอดข้างหน้าก็ได้
อ๋อ อ๋อ ตายแล้วใกล้ถึงแล้ว คุยกันแป๊บเดียว้เอง
โอ
อ่าไหนๆใกล้ถึงแล้ว
ค่ะ
ให้น้องไมค์เปิดวาร์ปให้นิดนึงอ่ะ
เปิดวาร์ปได้เลยค่ะก็เป็น Facebook กับ Instagram ละกันอ่าเป็น
อ่าอย่างนั้นฝากหน่อยครับ
ได้ค่ะ Facebook นะคะก็ B U S S A R A R A T แล้วก็ เว้นวรรค M I N D ค่ะบุษรารัตน์หมาย
อืม
G ก็ M I N D B S R R
อืม ก็เข้าไปติดตามผลงาน
ค่ะ ใช่
ในนั้นได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
ไม่รู้จะได้เจอกันอีกหรือเปล่านะ แต่ติดต่อพี่ขอไลน์หน่อย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ้าวแล้วนี่ต้องเดินเข้าไปไกลไหม
ไม่ไกลค่ะเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
โอเค อย่างนั้นก็
โอเค ไปแล้วแล้วกัน
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปไหนมาเก่ง
เออ เอารถไป test ครับ
อีกแล้วเหรอ
อ๋อ หน้าที่ผมอยู่แล้ว
อ๋อนี่กูไม่ได้หลับนะ
เอาไป test มา
ใช่แกล้งหลับใช่ เห็นเลยรถถอยเข้ามา
บี เอ็ม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เป็นไงบ้าง
ขับดีมากนุ่ม เออ
อ่ะพากูไปดูหน่อย เป็นไงบ้างรถไหนดูซิ
โหย ขับดีมากพี่ บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดี จี สามสิบ คันนี้ผมดูแล้วปีสิบแปดด้วย ไฟหน้าใสกิ๊บเลย ช่วงล่างเงียบมากคันนี้ นุ่มภายในกว้าง ระบบไฟฟ้าผมเช็คหมดแล้ววิทยุแอร์ไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรก กระจกสี่บานภายในเอี่ยม เลขไมล์น้อยไมล์สามหมื่นเองคันนี้ สวยมากคันนี้สวยมากพี่ก็ ตัวรถไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้เราก็ส่งไปช่างล้างขัดเคลือบสีเตรียมขายครับพี่คันนี้สวยงาม
ลองคันที่สองแล้ว
เดี๋ยว คันที่สองใช่
ขโมยรถคันที่สองแล้ว
ไม่ได้ขโมยพี่ ผมเช็ดรถอยู่แล้วหน้าที่ผม
ไม่ได้หลับนะ
ไม่ได้ แล้วก็ไอ้กระจกยังไม่ได้ปิดเลย
ยังไม่ได้ปิด
พี่ ปิดปิดให้หน่อยแล้วกัน
กูอีกแล้วเหรอ
กระจกกระจก
กูอีกแล้วเหรอ
ครับ